ในส่วนของกกตนะคะเพิ่นก็บอกว่าหลังจากที่เพิ่นจัดเลือกตั้งมา7ครั้งนะคะที่ผ่านมามีเทื่อนี้ล่ะค่ะที่ยอดคนเข้าไปใช้สิทธิ์หลายที่สุดนะคะเพราะว่าจากปี 2562 นี่เปอร์เซ็นต์การใช้สิทธิ์นะคะจะอยู่แค่ที่ 75.22% นะคะแล้วก็ปี 62 นี่อยู่ที่ 74 นะคะ .87% แต่ว่าพอมาปีนี้นะคะล่าสุดนี่เพิ่มขึ้นมานะคะเป็น 75.22% นั่นก็ถือว่าสูงสุดในประวัติการนะคะในประวัติศาสตร์ที่กกต.เคยจัดการเลือกตั้งมา7ครั้งนำกันตามที่บอกไปนะคะผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอันนี้คือเฉลี่ยทั่วประเทศได้โฟโต้นะคะถือว่าหลายและก็สะท้อนให้เห็นว่า
ครับ
ต่างคนต่างเขามามีส่วนร่วมทางการเมืองนะคะและการเลือกตั้งเทื่อนี้มีความหมายหลายขึ้นนะคะแต่ว่าอาจจะมีข้อแบบล่าช้าแน่นั่นก็คือเรื่องของการนับคะแนนนะคะเพราะว่าตอนแรกนี่เพิ่นตั้งเป้าไว้ที่4 ทุ่มถึง5 ทุ่มคะแนนน่าจะนับเสร็จแต่ว่าเทื่อนี้อาจจะมีการล่าช้าไปแน่ก็เนื่องจากว่าทางด้านของคณะกรรมการนะคะเพิ่นต้องการที่จะตรวจสอบนะคะความถูกต้องนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าข้อมูลที่แชร์ออกไปต่อพี่น้องประชาชนนี่มันถูกต้อง นะคะและกาเพิ่นก็ได้ขอบคุณนะคะประชาชนทุกคนนั่นแหละที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเทื่อนี้และการในส่วนของภาพรวมนะคะเมื่อวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมุมมองของกกต.นะคะเพิ่นบอกว่าเป็นไป ด้วยความเรียบร้อยนะคะแต่อาจจะมีอยู่หนึ่งจังหวัดค่ะน้องโปโตที่มีเรื่องของการปิดประกาศงดการลงคะแนน1หน่วยนะคะสาเหตุที่งดนะคะนั่นก็คือหน่วยที่10 ของหมู่ที่8นะคะตำบลบางแขมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะสาเหตุที่งดก็คือมีพายุนะคะมีพายุมีฝนเหตุให้เต็นท์เพิ่นล่มแล้วก็เสียหายบ่สามารถที่จะดำเนินการลงคะแนนเลือกตั้งได้ค่ะ
ครับ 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 ครับผมส่วนเรื่องของการกระทำความผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับก็มีเรื่องของการฉีกบัตรเลือกตั้งก็ยังมีอยู่นะ24รายการขายสุราในช่วง กฎหมายห้ามขายเนี่ยก็คือตั้งแต่6โมงแลงวันที่ 13เป็นต้นไปนะครับจนฮอดแลงวันที่14พฤษภาคมก็คือมีอยู่7รายด้วยกันบางคนก็ไปถ่ายรูปบัตรที่เห็นการกาเครื่องหมายนะครับอยู่4รายในส่วนของการร้องเรียนจนฮอด3โมงเช้าของวันที่15พฤษภาคมข้อมูลเพิ่นมีอยู่168เรื่องนะครับก็ยังอาจจะมีข้อมูลเรื่อยๆที่มีการส่งเข้าไปที่กกต.นะครับอย่างเช่นเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่59เรื่องหลอกลวงใส่ร้าย58เรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ใส่ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ18เรื่องและก็อื่นๆอีกนะครับทั้งฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้งของและก็พรรคการเมืองในหลายๆมาตรการเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทั้งนี้คันไปเปรียบเทียบกับปี62คำร้องมีอยู่592เรื่องก็ถือว่าพัฒนาการนะครับก็ดีขึ้นนะครับก็คือความหมายคือบ่มีการผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะครับก็คือผิดน้อยลงนั่นเองและที่สำคัญก็คือหวังว่าตัวเลขการร้องเรียนจะบ่สูงขึ้นกว่าปี2062เข้าไป
ค่ะ อืม
2562 ส่วนผู้ที่บ่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ก็มีการเน้นย้ำอยู่ว่า ให้ไปแจ้งเหตุที่บ่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ทางออนไลน์ก็ได้ หรือทางเว็บไซต์ก็ได้ หรือจะไปแจ้งที่ อำเภอนะครับ นายทะเบียนอำเภอก็ได้ จนฮอดวันที่ 21 พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนพยายามจับตามองกันอยู่นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการรับรองผลการเลือกตั้ง กฎหมายการเลือกตั้งเพิ่นบอกว่านะครับ จะประกาศการรับรองผลการเลือกตั้งภายใน 60 มื้อนะครับ และภายหลัง 5 มื้อหลังจากนี้ก็จะมีการตรวจสอบความถูกต้องคะแนนนะครับ และตรวจสอบว่าผู้ใดได้รับการเลือกตั้ง มีการร้องเรียนบ่ว่ากระทำความผิดจั่งใดแน่นะครับ ก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดภายในกรอบ 60 มื้อนั่นเองนะครับ ถ้าดำเนินการแล้วบ่แล้วเสร็จต้องประกาศรับรองไปก่อนนะครับ โดยที่บ่มีการตัดอำนาจการวินิจฉัยเรื่องของการร้องเรียนต่อไป ดังนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของการพิจารณาใบเหลืองใบแดงนั่นนะครับ กฎหมายกำหนดว่าก่อนประกาศผล กกต. มีอำนาจให้เฉพาะใบส้มนะครับ หรือระงับการสมัครสิทธิ์ชั่วคราว แต่คันหลังประกาศรับรองแล้ว เพิ่นจะให้ใบแดงนะครับ ให้ใบแดงก็คือการเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้ง หรือใบดำก็คือการเพิกถอนสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งนั่นเอง ก็ขึ้นอยู่ว่ากกต. จะเห็นว่าการกระทำความผิดนั้นต้องรับโทษหยังแน่ แต่ทั้งเบิดต้องเสนอให้ศาลฎีกาพิจารณานั่นเอง กลับมาย้อนมาเบิ่งในตัวเลขของผู้ที่มาเลือกตั้ง
ในส่วนของภาพรวม
ภาพรวมนั่นเองนะครับ ว่าการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทื่อนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งเบิด 39,293,867 คน จากทั้งเบิดอยู่ที่ 52,238,594 คน คันคิดเป็นตัวเลขนะครับ อยู่ที่ 75.22 เปอร์เซ็นต์ กกต. บอกว่าสูงที่สุด
สูงกว่าปี 62
รวมไปถึงสูงกว่าเจ็ดเทื่อ
เจ็ดเทื่อที่มันจัด
ที่มันจัดการเลือกตั้ง แต่คันย้อนไปที่ปี 62 เพิ่นบอกว่าสถิติในการมาใช้สิทธิ์นี่อยู่ที่ร้อยละ 74.87 คันเปรียบเทียบกันสูงกว่ากันแค่เพียง 0.35 เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แต่ก็ถือว่าสูงไง
คันไปเปรียบเทียบจากตัวเลข อันนี้ก็ตัวเลขว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ ค่าร้อยละนี่ก็ประมาณอยู่ที่ 0.35 เพิ่นบวกขึ้น แต่ว่าคันไปเบิ่งตัวเลขคนมาใช้สิทธิ์ถือว่าหลายขึ้นนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดี การแนวถือว่าการจะไปใช้สิทธิ์ทั้งภาพรวมทั้งประเทศแบบนี้ หรือจะเป็นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่น ก็ถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญของประชาชนคนไทย ในพื้นที่ออกไปใช้สิทธิ์กัน ไปบอกกันว่าเฮามีสิทธิ์มีเสียง เฮาอยากให้ผู้ที่เป็นคนเฮาเลือกนี่ พัฒนาบริหารประเทศหรือบ้านเมืองของเฮาหรือพื้นที่ของเฮาไปจั่งใดนั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ในการออกมาการเลือกตั้งเทื่อนี้ครับ
เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนคนไทยตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะ เลือกไปแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอลุ้นนะคะ คะแนนพรรคคนที่เพิ่นมักเพิ่นชอบนะคะ ต้องบอกว่าค่ำคืนของวันที่ 14 ที่ผ่านมาแทบจะบ่ได้นอนนะคะ
ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาจนฮอดวันที่ 15 ต่อเนื่องมาจนฮอดมื้อนี้นะคะ รอคอยเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั่นเองค่ะ